ตอนนี้ก็ทำให้เห็นชัดเจนว่า แต่ละพรรค ก็กำลังฟัดกันเองภายในเพื่อไทยก็ฟัดกันเองภายในนะเห็นเสื้อแดงมาก็รู้ไง คนที่จะตั้งรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยคือเศรษฐาพอมีชื่อธีรชัยขึ้นมามีการโยนหินถามทางขึ้นมาก็จัดม็อบขึ้นมานะเพื่อทำการต่อต้านซึ่งสุดท้ายเป็นเรื่องภายในรัฐบาล นะฮะที่กำลังเกิดความขัดแย้ง นะฮะ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็คงจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของรัฐบาลตอนนี้ก็ปรากฏว่าก็มีกระแสข่าวเกิดขึ้นมากมาย โดยเฉพาะเรื่องของการรัฐประหารนะกระแสข่าวเกิดขึ้นอื้ออึงการเคลื่อนไหวทหารทั้งที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากและการเคลื่อนไหวในหลายพื้นที่กำลังเกิดขึ้นในขณะที่ทหารกันก็เงียบกริบ นะครับแต่ประเด็นที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นก็คือว่ามีข่าวลือนะฮะบอกว่ามีการตั้งนะบก.ต่อต้านรัฐประหารขึ้นมา
พลังประชารัฐบอกว่ามีการส่งรายชื่อของผู้ที่จะเหมาะสมที่เป็นรัฐมนตรีให้กับทางท่านนายกแล้วอะค่ะ
เหรอครับไม่ทราบครับ
เมื่อเมื่อเช้าท่านร้อยเอกธรรมนัสเป็นคนให้ข่าว
ครับก็ต้องถามท่าน
หมายถึงนายกยังไม่ได้รับใช่ไหมคะ
ยังไม่รับครับ
ท่านนายกขาไทม์ไลน์เวลาที่จะปรับครมที่ดีที่สุดควรจะเป็นช่วงเวลาไหนคะหลังพรบงบปีหกแปดเสร็จหรือเปล่า
เมื่อเมื่อที่มีความพร้อมในการที่เราจะต้อง ปรับเพื่อที่จะดูแลปัญหาของพี่น้องประชาชนครับ
ซึ่งมันก็ต้องสอดรับกับงบประมาณของประเทศด้วยหรือเปล่าคะเพราะว่ามันจะได้ในการตั้งทีมขุนพลใหม่กับงบก็ต้องไปด้วยกัน
ไม่จำเป็นครับ
มีโอกาสจะเลื่อนอีกสองเดือนไหมคะท่านนายกค่ะในการจะเลื่อนปรับครม.เพราะมีการ
เมื่อไหร่เมื่อไหร่เป็นความสุขผมปรับท่านผู้ท่านทราบเองครับ
ท่านนายกคะ ท่านนายกมีแนวคิดที่จะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเพียงตำแหน่งเดียวไหมคะหรือว่าจะไม่ควบอย่างเงี้ยมีไหมคะ
คำถามต่อไปครับ
หรือว่าโผยังไม่นิ่งครับท่านนายกยังยังแกว่งอยู่หรือเปล่าแล้วว่านั่งกลาโหมเองหรือเปล่า
ไม่มีแกว่งครับไม่มีแกว่งทุกอย่างนิ่งแล้วครับไม่มีอะไร
อ๋อ ท่านเรียกมาสั่ง สั่งการข้าราชการสองสามเรื่อง
มีการ
เป็นเป็นเรื่องงาน
ไม่มีไม่เกี่ยวกับเรื่องครมใช่ไหม
ไม่มีไม่มีรู้น่าจะถามอะไรไม่มีไม่มี เมื่อวานได้กราบเรียนท่านไปแล้วว่าในส่วนของพรรคภูมิใจไทยก็ ขอความกรุณาให้เป็นเหมือนเดิมครับ
แล้วท่านนายกมีการส่งสัญญาณไหมครับว่าการปรับเปลี่ยนจะอะไรยังไงครับ
ไม่มีครับ ไม่มีเพราะ ที่เรียนไปไว้ไงว่าพอเราได้ กราบเรียนท่านถึง แนวทางของเราแล้วข้อปฏิบัติของเราแล้ว ก็อยู่ที่ท่านพิจารณาครับผม
ในส่วนของ
ผมผมก็ ก็อยู่เป็นรัฐบาลก็อยากให้อยู่กันทำงานด้วยกันนะครับให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ ก็ เราก็ตอนนี้ก็ผ่าน ครึ่งปีมาแล้วนะครับความสัมพันธ์ทั้งหลายเห็นไหมท่านนายก เรียกปุ๊บผมก็มาปั๊บเลยนะผมอยู่ที่กระทรวงมหาดไทยผมไม่ได้อยู่ที่นี่วันนี้ ท่านเรียกมาสั่งการผมก็ต้อง รีบ โชคดีคนรถอยู่ไม่งั้นต้องรีบนั่งตุกๆมา
ที่บอกว่าพรรคร่วมรัฐบาลจะต้องมีการพูดคุยถ้าเกิดมีการปรับครม.อันนี้นายกได้ได้พูดถึงรายละเอียดไหมว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่อะไรยังไง
ไม่ได้พูดครับอย่างที่ผมเรียนท่านไม่ได้พูดเพราะผมผมผมก็ไม่ได้ถามไง
ในสถานีโทรทัศน์ในโลกโซเชียลและสื่อพิมพ์ต่างๆในขณะนี้ พวกเราที่มารวมตัวกันในวันนี้ เราขอคัดค้านการที่พระท่านนายกรัฐมนตรีจะแต่งตั้งให้บุคคลที่เคยมีส่วนเกี่ยวข้องกับการวางแผนในการทำรัฐประหารยึดอำนาจที่ผ่านมา เป็นบุคคลที่เคยมีส่วนร่วมในการวางแผนหรือทำการรัฐประหารหรือยึดอำนาจที่ผ่านมานะครับซึ่งบุคคลที่มีความส่วนเกี่ยวข้องทั้งสิ้นรัฐบาลนะที่มาจากการเลือกของประชาชนในครั้งนี้ถือว่าเป็นเสียงของประชาชนโดยบริสุทธิ์อย่างแท้จริงดังนั้นในวันนี้เราขอคัดค้านทุกกรณีที่จะแต่งตั้งบุคคลที่ได้เอ่ยนำนะครับทั้งหมดนี้และที่สำคัญในนี้ประชาชนนะจึงมีความสมัครสมานสามัคคีกันทั้งประเทศจึงได้จัดกิจกรรมครั้งนี้ขอบอกไปยังรัฐบาลนะที่จะแต่งตั้งดังกล่าวนะครับในขณะนี้พวกเราทุกคนได้ยืนหยัดได้ต่อสู้ได้ร่วมและได้สนับสนุนพรรคการเมืองที่เราคิดว่าเป็นประชาธิปไตยที่สุดแล้วคือพรรคเพื่อไทย นะครับ
ค่ะ พวกเราขอยืนยันและให้กำลังใจพร้อมกับให้การสนับสนุนรัฐมนตรีที่เคยร่วมต่อสู้เคียงข้างมวลชนเป็นตัวแทนของมวลชนในการเข้าไปทำงานต่อไปในตำแหน่งเดิมที่เป็นอยู่เพื่อทำงานรับใช้ประชาชนให้สำเร็จผลตามที่ได้สัญญาไว้กับประชาชนประชาชนเฝ้ามองดูพวกท่านอยู่
ท่านรัฐมนตรีนะคะท่านสสผู้ทรงเกียรติทั้งหลายพวกท่านได้รับฉันทามติจากพวกเราให้เป็นผู้แทนวงเล็บในวงเล็บนะคะสสได้เป็นรัฐมนตรีพวกเราขอให้พวกท่านตั้งใจทำงานรับใช้ประชาชนดังที่พวกท่านได้สัญญาไว้ในช่วงหาเสียงหาก
เนืองๆค่ะ
ข้าพระพุทธเจ้า จักยอมตายเพื่อรักษาไว้ ซึ่งพระบรมเดชานุภาพ แห่งพระมหากษัตริย์เจ้า ข้าพระพุทธเจ้า จักจงรักภักดี และถวายความปลอดภัย ต่อใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท จนชีวิตหาไม่
กระแสข่าวที่หนาหูนะฮะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับก่อนหน้านั้นก็มีรายงานว่าจะมีการปรับรัฐมนตรี นะครับเศรษฐาก็บอกไม่ปรับไม่ปรับไม่ปรับหลังจากที่กลับมาจากทักษิณ นะสิ่งที่เกิดขึ้นก็ปรากฏว่าสุทินคลังแสงนะก็ออกมาแถลงว่าจะมีการ ยึดอำนาจของทหารนะฮะซึ่งเป็นพระอำนาจของพระมหากษัตริย์เนี่ย มาให้กับเศรษฐาทวีสินเป็นผู้ที่จะทำการลงนามปลดทหารได้ซึ่งโดยปกติก็จะเป็นพระราชอำนาจนะซึ่งจะทำเหมือนตำรวจเอาไว้ง่ายนะครับ เป็นพระราชอำนาจของพระเจ้าอยู่หัวนะที่ผ่านมาทหารไม่เกิดความขัดแย้ง เพราะใช้ คุณธรรมและความดีในการ เดินนะครับในการแต่งตั้งแต่ตำรวจต่างกันนะตำรวจเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของอุปถัมภ์เป็นคนของนักการเมืองเป็นคนของพรรคการเมือง นะฮะเป็นคนของผู้มีอิทธิพลก็เลยให้ตำรวจขึ้นมาวิธีการจะให้เหล่านั้นนักการเมืองไม่ก็โกงมาโกงมาตำรวจก็ ต้องเอาหาเงินไปจ่ายให้นักการเมืองเพื่อซื้อตำแหน่ง นะวิ่งตำแหน่งขึ้นมานะก็เลยส่งผลทำให้ผมเรียนหุ้นส่วนนะ ก็ตำรวจก็เลยเละแต่ทหารนั้นไม่เป็นแบบนั้น นะครับตอนนี้เขาก็จะเอาตำรวจเอาเอาทหารเนี่ยไปอยู่ในความรับผิดชอบของรัฐบาลของนักการเมืองซึ่งรัฐธรรมนูญมันยกเลิกมาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแล้วกฎหมายเนี่ยเขาไม่ไม่ทำเลยจึงตั้งสภากลาโหมขึ้นมาและคราวนี้ถ้ามีสภากลาโหมเขาก็จะให้ นักการเมืองเข้ามาอยู่ในสภากลาโหมมายุ่งวุ่นวายกับ สภากลาโหมมายุ่งวุ่นวายกับทหารริดรอนพระอำนาจของในหลวง นะครับจากเหตุการณ์นั้นก็ปรากฏว่าสิ่งที่ตามมาอีก นะฮะก็สุดท้ายก็จะมีการปราบรัฐมนตรีละนะฮะเพราะทหารเขาเงียบแล้วก็เสอ้ายก็เตือนว่าระวังการปฏิวัติ ทั้งเสอ้ายนะพลโทนันทเดชแล้วก็เหล่าบรรดาอดีตทหารทั้งหลายก็ออกมาเตือนว่าระวังการปฏิวัติ นะครับเพราะสถานการณ์ตอนนี้ผมเรียนหุ้นส่วนมาโดยตลอดนะไม่ปกติ นะครับขณะเดียวกันก็มีรายงานว่ามีผู้กองคนหนึ่งรับขันอาสานะจะเป็น ผู้อำนวยการหน่วยในการต่อต้านการรัฐประหารจะเอาเงินไปให้นักการทหาร นะครับที่คุมกำลังในพระนครเนี่ย นะฮะเพื่อที่จะให้ทหารนั้นไม่ทำการ ยึดอำนาจอะไรไว้ง่ายนะก็เป็นข่าวลือที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องซึ่งก็ยังไม่มีการยืนยันอะไร นะครับซึ่งปรากฏว่า ข่าวที่ลือนั้นเป็นผู้กองผู้กองที่มีรุ่น ที่เรียกว่าเป็นรุ่นพี่ของผู้บัญชาการเหล่าทัพณปัจจุบัน เหตุการณ์ลักษณะอย่างนี้เนี่ยเคยเกิดขึ้นมาก่อนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ใช้กระทรวงกลาโหมนั่นแหละ ตั้งเป็นกองบัญชาการเลยขณะที่มีการชุมนุมของกลุ่มจำไม่ผิดกลุ่มกปปสหรือว่ากลุ่ม เสื้อแดงหรือเสื้อเหลืองเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ นะก็มีการตั้งแบบเนี้ยคล้ายๆกันแบบเนี้ยมีการพยายามจะทำทุกอย่าง นะฮะเพื่อไม่ให้เกิดการรัฐประหารเกิดขึ้น นะครับแต่สุดท้ายก็ ปีห้าเจ็ดก็โดนยึดอำนาจปีสี่เก้าก็โดนยึดอำนาจ นะครับ สถานการณ์ตอนนี้ผมเรียนหุ้นส่วนนะว่าสถานการณ์ไม่ปกติรัฐบาลเขากำลังโดยเฉพาะทักษิณเนี่ยกำลังปรับเกมนะปรับเกมเพื่อที่จะหนี การรัฐประหารเพราะตอนนี้รัฐบาลขาดความชอบธรรมอย่างมากฮะก็ อาจารย์เจิมศักดิ์ปิ่นทองก็บอกมีเก้าข้อ นะที่ รัฐบาลตอนนี้ขาดความชอบธรรมนะฮะเรียกว่ากำลังเกิดวิกฤตศรัทธานะครับโดยหลักๆก็เป็นเรื่องเศรษฐกิจสังคมการเมือง นะเศรษฐกิจก็แก้ไม่ได้ นะการเมืองก็แก้ไม่ได้ นะ สังคมก็แก้ไม่ได้นะตอนนี้เรื่องปากท้องไม่พูดเลยมาพูดเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญอย่างเดียวนะแก้ไขเพื่อใคร สามพันสองร้อย ล้านบาทนะก็มาแก้ไขเพื่อนักการเมืองให้ประโยชน์ให้กับนักการเมือง นะครับสถานการณ์ตอนนี้กำลังงวดเข้ามาเรื่อยๆแล้ว การปรับคำตรีเนี่ยก็เป็นการปรับคำตรีเพื่อที่จะหนีเกม การปรับคำตรีเพื่อที่จะหนีเกมเนี่ยก็ส่งผลทั้งทางตรง ส่งผลทั้งทางอ้อม การส่งผลทั้งทางตรง และการส่งผลทั้งทางอ้อมรอบนี้ นะครับผมยังเรียนย้ำว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้นะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันเป็น กลยุทธ์ทางการเมืองของแต่ละฝ่ายในการต่อสู้กัน เราผู้ชมก็ชมไปนะฮะ ชมก็ชมไปก็ลุ้นกันไปมันจะเกิดอะไรขึ้นนะแต่ตอนนี้สถานการณ์จนถึงขณะนี้ถามว่าปกติไหมถ้าเทียบจากอดีตที่ผ่านมาในเชิงสถิตินะไม่ปกติ นะฮะเห็นชัดเจนเลยพอมีเรื่องกระแสข่าวการรัฐประหารพอไปสัมภาษณ์ผู้บัญชาการทหารบก ว่าจะรัฐประหารหรือไม่ผู้บัญชาการทหารบกไม่พูด เดินหนีทั้งที่ทุกที่ผ่านมาพูดตลอดนะ นะ พอตอนหลังเศรษฐาก็พยายามเรียกผู้บัญชาการทหารบกเข้ามาพบ นะฮะสองรอบแล้วนะมากับผู้บัญชาการทหารสูงสุดอีกครั้งหนึ่งนะฮะก็อ้างเรื่องความมั่นคงนู่นนี่นั่นเหมือน ทักษิณเหมือนสมัยยิ่งลักษณ์เลยก่อนโดนรัฐประหารเลยเหมือนกันในช่วงระหว่างนี้เขาพยายามกระชับอำนาจในส่วนของรัฐบาลแต่ สุดท้ายก็ไม่ได้ผลนะครับ ที่ผ่านมานะฮะสุทินก็พยายามจะลิดรอนอำนาจทหารให้อำนาจทหารเนี่ย นะฮะ อำนาจพระมหากษัตริย์ที่แต่งตั้งโยกย้ายเนี่ยนะฮะหรือการปลด ผู้บัญชาการที่มีพฤติกรรมนู่นนี่นั่นแล้วแต่เนี่ย ให้ไปอยู่อำนาจของ เศรษฐาทวีสินสุดท้าย วันอังคารที่ผ่านมาก็ไม่ยอมเข้าคณะรัฐมนตรี นะครับแล้วก็จะมามุ่งเรื่องการปรับรัฐมนตรีแทน ในพรรคการเมืองในรัฐบาลเองก็มีปัญหากันเองนะผมเรียนให้ทราบว่ามีปัญหากันเองก็เลยเป็นที่มาของเสื้อแดงโผล่ขึ้นมาจะไม่เอาบิ๊กน้อยนะพลเอก พลเอกธีรชัยนะก็อ้างว่าเคยร่วมรัฐประหารมาก่อนซึ่งพลเอกธีรชัยไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยนะก็อ้างเหตุขึ้นมาเป็นคนของใครคนเสื้อแดงไม่ต้องถามว่าใครเสียผลประโยชน์จากกลาโหม นะตอนนี้ก็ทำให้เห็นชัดเจนว่า แต่ละพรรค ก็กำลังฟัดกันเองภายในเพื่อไทยก็ฟัดกันเองภายในนะเห็นเสื้อแดงมาก็รู้ไง คนที่จะตั้งรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยคือเศรษฐาพอมีชื่อธีรชัยขึ้นมามีการโยนหินถามทางขึ้นมาก็จัดม็อบขึ้นมานะเพื่อทำการต่อต้านซึ่งสุดท้ายเป็นเรื่องภายในรัฐบาล นะฮะที่กำลังเกิดความขัดแย้ง นะฮะและก็กำลังแก้เกมในการ ปรับคำตรีเพื่อหนีการรัฐประหารแล้วก็ใครที่ไม่ดีก็ออกไปพยายามจะสร้างเกมใหม่ขึ้นมาว่าโอ้นี่คนดีๆทั้งนั้นเข้ามาอยู่ร่วมรัฐบาลนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
กูละเว้ย กูนี่คนไทย มึงรู้บ้างไหมใครเป็นคนทำ ก็ใครละเว้ย ใครคนเหยียบย่ำ ใครเป็นคนทำให้เมืองไทยนั้นล่มจม อย่ามาดึงฟ้าให้ลงมาต่ำอย่ามาย่ำน้ำใจของคนไทย แค่เพียงมึงคิดมึงก็ผิดมากมาย ก็แล้วทำไมมือกฎหมายถึงไม่ทำงาน กอบโกยโกงกินไม่รู้จะกินไม่รู้จะพอ อำนาจบ้าบอพอเสียทีเถิดพอเสียที กฎหมงกฎหมายแก้กันวุ่นวายหนีตายหรือนี่ ระวังให้ดีจะไม่มีแผ่นดินจะอยู่ กูละเว้ย กูนี่คนไทย มึงรู้บ้างไหมใครเป็นคนทำ ก็ใครละเว้ย ใครคนเหยียบย่ำ ใครเป็นคนทำให้เมืองไทยนั้นล่มจม มารวมพลังเราบรรดาศรัทธาแผ่นดิน กำจัดให้สิ้นพวกโกงกินบ้านเมือง ทำเพื่อลูกหลานภายภาคหน้าจะไม่ฝืดเคืองสังคมลือเรื่องบ้านเมืองเหล่านี้ เป็นประชาธิปไตย กูละเว้ย กูนี่คนไทย รู้บ้างไหมใครเป็นคนทำ ใครละเว้ย ใครคนเหยียบย่ำ ใครเป็นคนทำให้เมืองไทยนั้นล่มจม ไม่คิดสร้าง อย่าดึง ให้ลงมาต่ำ มารวมพลังเราบรรดาศรัทธาแผ่นดิน กำจัดให้สิ้นพวกโกงกินบ้านเมือง ทำเพื่อลูกหลานภายภาคหน้าจะไม่ฝืดเคืองสังคมหรือเรื่องบ้านเมืองเหล่านี้ เป็นประชาธิปไตย กูละเว้ย กูนี่คนไทย มึงรู้บ้างไหมใครเป็นคนทำ ก็ใครละเว้ย ใครคนเหยียบย่ำ ใครเป็นคนทำให้เมืองไทยนั้นล่มจม ใครละเว้ย